ทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ตรงร้านแม่จำเนียรแกงใต้นะฮะทุกคน ตรงถนนชีอุทิศตรงนี้แสงทองที่เราบอกขับมาจากหาดใหญ่ในจำได้ไหมเลี้ยวเข้ามาในซอยร้านจะอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ยักษ์มากทุกคนดูสิ ร้านจะแบบว่านั่งสบายมาก ตรงนี้จะทะลุกันไปหมดเลยทุกคนจ๋า ทะลุกันแบบสบายๆมากๆนะฮะหาไม่ยากค่ะเดี๋ยวนี้ปักหมุดมานะฮะอุ้ยตรงนี้มีศาลเจ้าจีนด้วยเหรอ นี่ค่ะ สวยเนาะตรงนี้ก็เป็นศาลอันนี้เป็นโรงเขาเรียกว่าอะไรอะโรงเจทุกคน โรงเจใช่ไหม โรงเจตรงนี้ออกมาก็จะเป็น คูเมืองโรงแรมเฟรนลี่เทลว้ายมีโรงแรมเฟรนลี่เทลด้วยเหรอนี่ ถนนอันนี้เป็นเขาคอหงส์ทุกคน นะฮะแล้วก็จะเข้าทางชีอุทิศก็ได้ก็จะเจอร้านจำเนียรสูตรดั้งเดิมนะฮะ นี่ฮะ เข้าทางชีอุทิศโรงเรียนแสงทองโรงเรียนศรีนครก็ได้ครับทุกคน นะครับ เลิศมากแกงใต้ดูสิต้นไทรสูงใหญ่ นะฮะเดี๋ยวเราไปรถไฟก็ไม่ยากค่ะตรงนี้สถานีรถไฟนะฮะ ทุกคน เลิศมาก นี่ก็จะมีผัดเหลียงผักเหลียงผัดไข่ พะแนงน้ำพริกนะฮะทุกคน พะโล้นะฮะ เลิศมากมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำสมุนไพรด้วยฮะทุกคน น้ำกระเจี๊ยบน้ำสมุนไพรเอาแกงเหลืองล่ะขาดแกงเหลืองนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่ฮะแกงใต้เขาเยอะมากทุกคน แกงใต้เยอะมากอันนี้แกงเหลืองแกงนี่ค่ะ นะฮะไตปงไตปลานะฮะเลิศมาก นี่ดูสิเป็นหม้อๆเลยนะทุกคน ทุกคนคนก็เข้าตลอดนะฮะแกงใต้เนี่ยมัดใจคนมากๆนี่ขนาดอยู่ที่หาดใหญ่แท้ๆนะ คนใต้ก็นิยมแกงใต้ด้วยกันด้วยนะฮะนอกเหนือจากเราไปทุกที่ทุกแหล่ง ทุกจังหวัดก็จะหาแกงใต้กิน นะเพื่อจะมาบอกทุกคนว่าอร่อยอยู่ร้านไหนอะไรเงี้ยนะฮะต้องไปตามรอยไปให้ได้นะฮะอันนี้ช่องอีกช่องหนึ่งนะฮะทุกคนจ๋าเราก็จะถ่ายคนละสไตล์คนละแบบนะฮะ นี่ฮะ ชื่อช่องจะต่างกันจริงๆไม่ใช่คนละสไตล์หรอกก็คือคนละคลิปกันอะเอาง่ายๆเลยเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ตามทั้งสองช่องใช่ไหมล่ะนี่คือน้ำพริกกะปิเขาใช้น้ำกะปิอย่างดีนะฮะกะปิชุมพรกะปิระนองกะปิอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันฮะอร่อยแตกต่างกันออกไปนะฮะแล้วแต่ความเข้มข้นของกุ้งด้วยนะบางทีก็กุ้งเค็มน้อยบางคนก็ชอบกุ้งเค็มกำลังดีอะไรประมาณเนื้อกุ้งจะ 100% ไม่มีผสมแป้งนะฮะทุกคนเลิศมากค่ะนี่ดูแกงปลากระพงสิทุกคนเลิศมาก ผักเหลียงชุมพรพืชเศรษฐ